โอ้ยโอ้ย
ว้าย
มันจะอะไรมันจะ
เอนั่งดีๆ นั่งดีๆนั่งดีๆ
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวกินก่อนเอาท้ายแล้วหมดแล้วโบเบ๋อู้คนเก่งกินอันสุดท้าย โบเบ๋โบเบ๋ โอ้ยเดี๋ยวแตก อุ่นอุ่นใช่ไหมอุ่นอุ่น อ่ะยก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  โอ้โห
อื้อหืออื้อหือ
โอ้โห โอ้โห อุ่นอุ่นใช่
อื้อหืออื้อหือ
โอ้โหมาเดี๋ยวมีตักให้ น่าจะ ขูดถ้วยถึงขั้นขูดถ้วยนี่นี่นี่มาแล้วมาแล้ว
เวอร์มาก
อ้าว บอแบบ้าบูบ้าดู
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้โห
อร่อยจนต้อง ยกซดเนาะ
ยกซดยกซดโอ้
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
พอแล้วหมดแล้ว
ในเดือนหน้าที่จะถึงนี้นะครับเดือนสิงหาคมเราจะมีคอร์สพิเศษเกิดขึ้นครับนั่นก็คือคอร์สเทรดทอง วี ไอ พี จะเน้นในเรื่องของการเทรดทองหลักๆอย่างเดียวเลยนะครับแล้วก็จะพาดูตลาดทองในช่วงเวลาหนึ่งทุ่มครึ่งถึงสองทุ่มครึ่งวันจันทร์ถึงวันพฤหัสตลอดเดือน สิงหาคมนะสี่สัปดาห์นะครับตั้งแต่วันที่ห้าจนถึงวันที่ยี่สิบเก้าสิงหาเลย ใครที่สนใจเป็นมือใหม่ก็สามารถที่จะ มาเข้าเรียนได้นะครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ at Money Hero นะถ้าเพื่อนสงสัยว่าทำไมเทรดทองจะต้องเทรดกลางคืนเอาจริงช่วงประมาณ หนึ่งถึงสาม ทุ่มเนี่ยแล้วแต่ฤดูกาลนะเนี่ยแต่ฤดูกาลมันจะไม่ตรงกันเนาะเพราะว่าฝรั่งมันมีการขยับ ขยับชั่วโมงนะครับแต่บ้านเราเนี่ยก็เหมือนเดิมเนาะ อ่าก็ช่วงเวลาประมาณนี้นะครับจะเป็นช่วงเวลาที่ตลาดฝั่งนั้นเปิดแล้วก็ กำลังดุเดือด นะ ใครที่สนใจแอดไลน์มาถามได้ครับที่ ไลน์ at Money Hero นะเทรดทอง วี ไอ พี นะครับเดี๋ยวเรามาลุยกันต่อนะครับวันที่แปดเดือนเจ็ดนะครับเราได้ สรุปหุ้นเอาไว้ก็มี อี เอ นะครับ อี เอ วันนี้จะเป็นวันสุดท้ายที่น่าเทรดอืม แต่ถ้าเกิดราคามันไม่กระชากก็ปล่อยมันไปเลยนะครับ ที ยู ก็เป็นการเด้งเพื่อลงต่อนะครับ บี กิมเด้งเพื่อลงนะ บี เอ็ม นี่ลงเรียบร้อยนะครับอ่า เอช เอ วี ถ้ามันไม่เกิดแท่งแดงตรงนี้มันก็ไปต่อใช่ไหมฮะเรียบร้อยครับปินซีเด้งเพื่อลงนะระหว่าง บี ซี พี ยังสวยครับ ที ดี บี นี่สวยเลย เออนะใครที่ตามมาต้องได้ทุนประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดสอง นะครับ วาก็เด้งเพื่อลงนะครับโฮมโปรเดี๋ยวรอดูครับนะแนวต้านประมาณ เก้าจุดห้า โอ เอส พี ก็ไปต่อนะครับ ซี พี เอฟ นี่ยาวไปเลยนะ Samtel สวยงามครับโมโนอือหือ ไม่ต้องพูดถึงนะ โมโนก็สวยงามเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้อัปเดตให้ต่อนะฮะโมโนซีฟาร์มยังยังอยู่ที่เดิมแต่ก็สวยอยู่นะครับไว้ก็ขึ้นต่อ อัปเดตตัวเซตกันนะฮะเซตเมื่อวานเนี่ยปิด หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบสอง วันนี้นะฮะมีโอกาสที่จะเล่นเหนือ หนึ่งสามสองห้า ได้ ความสำคัญเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ว่ามันเหนือ หนึ่งสามสองห้า ไหม แต่ความสำคัญคือมันปิดเหนือ หนึ่งสามสองห้า หรือเปล่า ต่างหากที่สำคัญมากกว่านะครับเพราะอะไรเพราะถ้าเขาสามารถปิดเหนือ หนึ่งสามสองห้า เช่น หนึ่งสามสามศูนย์ เอาจริงมันมันแค่หกจุดนะเพื่อนๆนะมันไม่ได้ไกลนะเออแต่มันเป็นจุดที่หยามกันไม่ได้เอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าไปปิดได้แบบหนึ่งสามสามศูนย์หรือหรืออะไรอย่างนี้นะปิดแท่งเขียวอย่างนี้เลยนะ เออปิดแท่งเขียวอย่างนี้เลยแต่ตำแหน่งคือหนึ่งสามสามศูนย์เนี่ย มันจะกลายเป็นการกลับตัวขึ้นย่อยในดัชนีเซ็ตซึ่งแทบจะไม่เคยเห็นหน้าตาแบบนี้เลย ยากมาก เออยากมากที่จะเกิดเพราะโดยปกติแล้วถ้าเซ็ตจะมีการกลับตัวเนี่ย สมมุติว่ารอบนี้ใช่ไหมครับกลับตัวมันควรจะกลับตัวตั้งแต่รอบนี้ไปเลยไม่ควรย่อ เห็นไหมไม่ควรย่อ เพราะฉะนั้นในรอบนี้เนี่ยเอาจริงๆนะ ส่วนตัวผมนะผมคิดว่า มันจะขึ้นไปเล่นเหนือหนึ่งสามสองห้า หนึ่งสามสามศูนย์อะไรก็แล้วแต่แต่สุดท้าย มันจะโดนปิด กลับลงมา เออถ้าเกิดมันเป็นอย่างที่ผมว่านะครับท่านี้นะก็คือลงมาปิด ปิดยังไงก็แล้วแต่แหละมันมีมันมีการทิ้งไส้ข้างบนเนี่ยออกหน้าตาลักษณะอย่างเงี้ยนะครับเนี่ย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 ทิ้งไส้ขึ้นมาอย่างนี้นะอืม ถ้าเกิดเป็นอย่างที่ผมว่านะก็จะเป็นการเปิดขาลงเลย อ่ะไม่ไม่ต้องวิเคราะห์อะไรยาก แต่ถ้ามันเป็นอย่างที่ผมพูด ครั้งแรกก็คือสามารถปิดได้เลย หนึ่งสามสองห้า หนึ่งสามสามศูนย์ถ้าเป็นอย่างนี้นะครับจะเป็นการกลับตัวขึ้นย่อยขาขึ้น เออนะ วันนี้ชี้ชะตาครับเดี๋ยวก็รู้กัน ส่วน เอส ห้าสิบ ยืนดีมาก เอส ห้าสิบ เนี่ยขอยืนเหนือ แปดสองหนึ่ง เลขไม่สวยเนาะแปดสองหนึ่ง เอาสักแปดสองสามแล้วกัน แปดสองสาม แปดสองห้านะ ถ้าเขาสามารถยืนเหนือ เอาจริงมันมันอีกแค่กี่จุดนี้อีกสองจุดก็ถึงแล้วอืมสองจุดสามจุด ถ้าเขาสามารถยืนเหนือแล้วปิดได้ อ่ะยืนเหนือมันมันเป็นไปได้อยู่แล้วล่ะเออมันอาจจะขึ้นไปสามนาทีห้านาทีสี่ชั่วโมงแล้วแล้วก็กลับลงมานะฮะ แต่ถ้ายืนจนปิดได้เลย นะอันนี้สำคัญ ถ้าปิดได้เลยก็จะเป็นการเปิดขาขึ้นนะครับในขึ้นย่อยจะขึ้นพร้อมกันเลยนะครับทั้งเซ็ตห้าสิบแล้วก็เซ็ตตัวใหญ่นะครับแต่ถ้าไม่สามารถทำได้และมีลักษณะการทำไส้อย่างนี้อย่างนี้นะครับ จะเป็นการเปิดขาลงแทน นะ ก็ วันนี้แทบจะยังไม่ต้องเปิด position อะไรเลยครับเปิดไปก็อาจจะตายเปล่า ให้ไปลุ้นช่วงท้ายตลาดดีกว่าว่ามันจะออกหน้าไหน ถ้าออกหน้าแทงไส้ให้เปิดขาลงแต่ถ้าออกหน้าปิดเต็มแท่งก็ให้เตรียมมองขาขึ้นเอาไว้ โอเคนะครับค่อนข้างชัดเจนนะหุ้นติดสแกนวันที่เก้านะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน ลักษณะหุ้นที่ไม่ควรเล่นนะครับ ที อี จี เอช เนี่ยเป็นลักษณะของการซึมลงอันนี้ปล่อยไปได้เลยนะครับ วี จี ไอ ไม่ใช่ไม่สวยสวยมากแต่ วี จี ไอ เนี่ยเราวิเคราะห์มาแล้วนะครับว่าแนวต้านแรกเขาอยู่ที่หนึ่งบาทแปดสิบซึ่งถึงเลย เออถึงเลยนะฮะ ไปปิดที่หนึ่งบาทแปดสิบสอง วันนี้ วันนี้ห้ามเกิดแท่งแดงต่ำกว่า หนึ่งจุดแปดสอง โอเคไหมอ่าห้ามเกิดแท่งแดงต่ำกว่า หนึ่งจุดแปดสอง ถ้าต่ำกว่า หนึ่งจุดแปดสอง คัด take profit ทำกำไรปิดให้หมด แต่ถ้ายังสามารถยืนเหนือ หนึ่งแปดสอง อาจจะเป็นแท่งแดงก็ได้แต่เหนือ หนึ่งแปดสอง โอเคไหมเป็นแท่งเขียวก็ได้แต่เหนือ หนึ่งแปดสอง เล่นได้ยังไม่ต้องขายให้ลุ้นไปต่อนะครับ ซี เค พี เหมือนกันไม่ใช่ว่าไม่สวยแต่มันมาถึงแนวต้านแล้วมีโอกาสโดนกดสูงมาก Stop Loss นะครับจะอยู่ที่ สามจุดเก้า แนวต้านจะอยู่ที่ สี่จุดสองแปด โคโคโค่ กลางๆไม่ใช่ไม่สวยแต่ให้ระวังเพราะว่ามันมันชนแนวต้านนี่แนวต้านนี้มันมันไม่ผ่านมาสองรอบแล้วนะครับ สิบสามจุดหกห้า นะ ถ้าวันนี้เป็นแท่งแดงเอางี้ดีกว่าวันนี้เป็นแท่งแดงเล่นต่ำกว่า สิบสามจุดห้า เนี่ย ขายทิ้งได้เลยนะโคโค่นะแต่ถ้ายังยืนเขียวได้ก็ยังถือต่อได้นะครับ ไทยคมนี่ไม่ต้องพูดถึงอย่างนี้ไม่น่าเล่นนะครับเป็นการเด้งเพื่อลงต่อติดล้อเหมือนกันนะครับไม่เด้งด้วยซ้ำนะอันนี้อย่างนี้ลงต่อแน่นอนนะครับ ที เอฟ เอฟ ไอ เอฟ เนี่ยอันนี้ก็ถามมาเยอะนะอย่างนี้เป็นการซึมเพื่อลงต่อนะครับพี่โม่ให้ระวังนะครับ นะให้ระวัง วันนี้ถ้าเล่นต่ำกว่า สองจุดหนึ่งศูนย์ แล้วเป็นแท่งแดงด้วยไม่สวยนะครับเป็น Evening Star นะก็ต้องปล่อยไปฝากไว้อีกตัวแล้วกัน บี เจ ชิ บี เจ ชิวันนี้นะครับควรเล่นเหนือ หนึ่งจุดสี่ห้า นะ ถ้า ไม่สามารถยืนได้นะ หนึ่งจุดสี่ห้า ถ้าต่ำกว่านี้นะครับ ไม่ควรเล่นให้ระมัดระวังตัวนะ ต่อไปไปดูชุดหุ้นสวยมีใครบ้าง ตัวที่ยังติดตามอยู่คือโมโนนะครับ โมโนใช้ stop loss ที่แปดสิบเก้าสตางค์ ราคาปัจจุบันอยู่ที่ เก้าสิบห้า สตางค์ ถ้าวันนี้เปิดโดด ซึ่งคิดว่าน่าจะโดดอีกนะครับ ถ้าวันนี้เปิดโดดเนี่ยให้ยก stop loss นะจาก แปดสิบเก้า สตางค์มาไว้ที่ เก้าสิบห้า สตางค์แทน แต่ถ้าไม่เปิดโดดให้ระวังตัวไว้เลย หรือต่อให้เปิดโดดก็ตามแต่ใน time frame ห้านาทีมันยืนเขียวไม่ได้ ฟังดีๆนะ ขอแท่งแรกแท่งเดียว ถ้าแท่งแรกแท่งเดียวเปิดมายืนเขียวไม่ได้ ไม่ต้องเล่น นะครับ ถือว่าจบเกมเลย โอเคไหมครับ เทรดไประวังตัวไปนะ ตัวที่สองคือ ยี่สิบสี่ ซี เอส ยี่สิบสี่ ซี เอส ถ้าพักอยู่ในโซนเหนือ สามจุดหก เล่นได้นะครับ แนวต้านคิดว่าทะลุนะฮะ สามจุดแปดหก นะ แล้วก็ วี ไอ เอช อันนี้สวยนะครับ Stop Loss ใช้ที่ สิบจุดเก้า ถ้าเปิดโดด น่าจะยากนะ เออ เปิดโดดน่าจะยาก แต่ถ้าเปิดโดดได้อะสมมติ เปิดโดดได้ให้วาง Stop Loss ที่ gap ก็คือ สิบเอ็ดจุดสอง แต่ถ้าเปิดโดดไม่ได้ ซึ่งผมมองแบบนี้มากกว่า น่าจะพักไม่เกิน ห้า วัน ก่อนที่จะมีการกระชากขึ้นต่อนะ เอาเป็นว่าถ้าใจดีเขาจะไม่เปิดโดด ถ้าใจโหดมันก็จะเปิดโดดขึ้นไปนะครับ แล้วก็ ซี พี เอ็กซ์ อันนี้กลับตัวแล้ว ขึ้นย่อย เรียบร้อยฮะ กลับตัวจริงๆฮะ ไปปิดที่ ยี่สิบเก้าจุดห้า ยังไม่ต้องตามก็ได้ รอมันย่อก่อนก็ได้ อ่า แนวรับประมาณ ยี่สิบแปด นะครับ ที เค เอส จ่อเบรกนะ สวยมากนะ รับโซนนี้แล้วก็วาง stop loss ที่ แปดจุดหนึ่ง ได้นะครับ แนวต้าน เก้า บาท ถัดมา เอส พี วี ไอ นะครับ ตัวนี้จ่อเบรกเนาะ เอาเป็นว่าถ้า เอส พี วี ไอ เนี่ย มันยืน สองจุดเก้า ได้ วันนี้ พรุ่งนี้ วันนี้เป็นวัน วันนี้จะเป็นวันอังคารใช่ไหม อังคารพุธพฤหัส สามารถยืนจนถึงวันพฤหัสได้ เขาจะไปต่อ แต่ถ้ายืนไม่ได้เลย แต่วันนี้เป็นแท่งแดงก็ bye bye นะครับ ถัดมาคือ เอ ยู เอ ยู นี้ฝากดูหน่อยแล้วกันนะครับ ทรงนี้มันแปลก นะครับ นี่นี่นี่ทรงนี้มันมีความแปลกประหลาด คิดว่า น่าจะมีการกระชากขึ้นได้ต่อ นะฮะ แนวต้านผมมองโซนนี้เลยครับ ประมาณ เก้าจุดเจ็ด อาจจะใช้เวลาในการรันนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าตรงนี้มัน มันขึ้นแล้วก็โดนเคลียร์แต่มันไม่ลง มันแปลกนะ มันขึ้นแล้วโดนเคลียร์มาสามวันแล้ว ก็เดี๋ยวติดตามดูแล้วกันนะ stop loss ผมให้ที่ เจ็ดจุดแปดห้า แล้วกันนะครับ เอเชียน เอเชียนนี่ก็ฝากดูหน่อยนะ มันก็แปลกเหมือนกันนะครับ ทรงนี้มีโอกาสทะลุ สิบเอ็ดจุดสอง เลยนะครับ ไม่ไม่หวังแบบแนวต้านแค่ สิบเอ็ดจุดสอง นะ คือหวังการทะลุนะครับ stop loss จะอยู่ที่ สิบ บาทถ้วนนะครับ เอ ไอ ไม่ต่างกัน เอ ไอ ต้องเบรก หกจุดหก นะฮะ ฟังคำผมไว้ดีๆนะ สามตัวนะ เอ ยู นะ เอเชียน โอ้ A A หมดเลย แล้วก็ เอ ไอ นะครับ เอ ไอ นี่ stop loss อยู่ที่ ห้าจุดเก้า แล้วก็ เอส ซี ซี นะครับ กลับตัวแล้ว ชุดนี้ขึ้นย่อย ถ้าขึ้นใหญ่กับตัวก็โห น่าจะดีนะครับ แต่ขึ้นย่อยตรงนี้ stop loss อยู่ที่ สอ ร้อยยี่สิบสอง บาทนะโอเคอ่ะจบลงไปแล้วหน้าเทรดใครจะไปเฝ้าหน้าเทรดตัวเองไปเฝ้าได้เลยครับ ส่วนใครที่ถามคำถามไว้เดี๋ยวผมมาเคลียร์ให้ช่วงท้ายคลิปเนาะอ่ะมาดูเลยครับ รบกวนสอบถามไซโนกับซีฟาร์มวันนี้เป็นการพักตัวใบพัดเหรอฮะไม่ ไม่ไม่น่าใช่ เท่าที่จำได้ไม่น่าใช่อ่ะเช็คก่อนก็ได้ครับอย่างนี้ไม่ใช่แน่นอนครับ ผิดเงื่อนไขทุกกรณี <laughs> ไม่เข้าเงื่อนไขเลยอ่า แล้วก็ไซโนไม่มีไม่ขายเลยฮะก็ไม่ใช่เนาะแต่ว่า ถือว่าเป็นการพักตัวได้ค่อนข้างดีครับแต่ไม่ใช่ใบพัดนะครับ ขอความรู้เรื่อง คาร์บอนเครดิตเห็นบริษัทหนึ่งปลูก <laughs> โอ้ ไม่รู้จะว่าไงแล้วนะโอเคมามาดูเห็นบริษัทหนึ่งปลูกป่าเป็นหมื่นไร่ แล้วขายใครขายอะไรคงไม่ใช่ขายไม้ เอ่อ มันยังไม่ค่อยดูเป็นรูปธรรมสักเท่าไหร่ นะไอ้บริษัทที่ ไม่ใช่การปลูกป่าหรอกมันเป็น เหมือนไปซื้อพื้นที่ป่าชายเลน ถูกไหมเออเจ้านั้นนะไปซื้อที่พื้นที่ป่าชายเลนแล้วก็ประมาณว่าต้นไม้ เหมือนเป็นเหมือนต้นโกงกางเนี่ยจะเป็นต้นที่สามารถทำคาร์บอนเครดิตได้เยอะอะครับถ้าเทียบกับต้นไม้ชนิดอื่น นะครับ ไม่ได้เป็นการซื้อป่านะเขาเป็นเหมือนกับ สัมปทานเลยเลยสักอย่างนะเออเอามาแล้วก็มาเอาคาร์บอนเครดิตแต่ให้มันเป็นรูปธรรมก่อนครับเออให้มันเกิดแล้วก็ให้มันแบบมีการขายออกมาได้เงินออกมาจริงๆก่อน นะตอนนี้เนี่ย เอ่อผมยังไม่ค่อยเห็นภาพสักเท่าไหร่ ผมก็ยังพูดอะไรได้ไม่มากเหมือนกันเพราะว่ามันมันยังไม่ชัดเจนแต่ทุกคนก็จะพูดถึงคาร์บอนเครดิต มาเคลมเครดิตกันเอาไปขายอะไรเงี้ยเออก็จะพูดกันทำนองนี้นะฮะ รบกวนขอแนวโน้ม โอ ไอ อ้อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือตัวเนี้ยราคาลงอ้าวลงเอานะ <laughs> ลงจนมันจะสุดแล้วล่ะอ่ะนะโอเคอ่ะขอแนวโน้ม โอ ไอ โอ ไอ น่าจะยังเป็นขาลงอยู่ครับนี่ก็ยังลงต่อนะครับ วาย จี จี ยังเข้าเล่นได้ไหมครับวาง stop loss time frame ห้านาทีที่ หนึ่งจุดเก้าแปด มันน่าจะหมดแล้วป่ะ วาย จี จี วาง stop loss time frame ห้านาทีที่ หนึ่งจุดเก้าศูนย์ นะครับต้านโคโค่ให้ไปแล้วเนาะ สอบถามแท่ง ไอ ที ซี ล่าสุด แปดทับเจ็ด โอเคเทียบกับวันที่ สามสิบทับห้า และ สิบสามทับสาม ถือว่าอยู่ในแท่งเฮลิคอปเตอร์ไหมครับไม่น่าใช่ อ่ะแต่เปิดดูก็ได้ ไอ ที ซี Time Frame Day อุ้ย <laughs> เอาขึ้นมาอย่างนี้ ต้องบอกแบบนี้ว่า หน้าตาน่ะใช่ครับ นะครับแต่เงื่อนไขมัน ไม่ถูกครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ไม่ใช่ขาขึ้นที่แรงๆมันต้องเป็นขาขึ้นแบบกระชากซึ่งตรงเนี้ยก่อนหน้านี้คือ sideway นะครับการเกิดแท่งลักษณะอย่างนี้เราเรียกว่า break away gap เนาะ เป็น break away เนื่องจากไอ้ตัว ไอ ที ซี เนี่ยนะครับที่มันเบรกขึ้นมาเนี่ยผมก็เลยเล็งเป้าไปที่ Asian กับ เอ เอ ไอ เพราะยังไงมันก็น่าจะตามกัน เพราะฉะนั้น ก็ ผมจะไม่ได้สนใจ ไอ ที ซี สักเท่าไหร่นะผมจะสนใจตัวที่มันยังไม่เบรกมากกว่าเพราะเดี๋ยวมันก็จะเบรกตามเพื่อน คลินิกรับได้ไหมคะ โอ้ไม่ไม่น่ารับครับไม่น่ารับสักเท่าไหร่ คะแนนโน้ม ที เค เอส เล่าไปแล้วนะครับ ที เอช ไอ แอล มีสัญญาณต้นเทรนหรือยังส่วน ซี อี ที ควรรับ ที่ สามทับเจ็ด ใช่หรือไม่ ดู ซี ซี อี ที ก่อนแล้วกันนะครับควรรับวันที่ สามทับเจ็ด พูดยาก เออพูดยากเพราะว่าตำแหน่งของวันที่สองเดือนเจ็ดน่ะ มันหลุดโล วันที่สามเนี่ยมันเป็นเขียวเปิดโดด อ่า พูดยากครับว่ามันน่าซื้อคือซื้อนี่ถือว่าค่อนข้างเสี่ยงครับ แต่พอเขียวเปิดโดดตัวนี้มันก็เกิดการกลับตัวเลยอันนี้พูดตรงๆว่าไม่ทันหรอกนะครับถ้าทันเนี่ยน่าจะมาทันช่วงวันที่ห้าเดือนเจ็ดมากกว่า นะครับแล้วก็อันนี้มันก็กระชากไปต่อแล้วเนาะส่วน ที เอช อาร์ อี แอล โอ้เฮ้ย โอเคอย่างนี้อย่างนี้โอเคครับ ก็น่าที่จะทำฐานได้นะในกรอบนี้ stop loss คือ หนึ่งจุดหกเก้า ครับอาจารย์ช่วยอธิบายได้ไหมครับว่าทำไมรูปแบบกราฟของไว้ถึงขึ้นต่อแน่นอนอ๋อฮะอ๋อเพราะว่าเราพูดในคลิปใช่ไหม ทั้งอาจารย์พืชอาจารย์ออฟ เลยดูมั่นใจไหมว่าอ๋อ <laughs> คือต้องบอกอย่างนี้นะฮะ การทำรายการของเราสองคนเนี่ยมันไม่ได้อิงกันนะครับต่างคนต่างทำ แล้วก็ไม่ได้สนใจด้วยว่า อาจารย์ออฟจะวิเคราะห์หุ้นตัวไหนหรืออาจารย์ออฟก็ไม่ได้สนใจผมว่าผมจะวิเคราะห์หุ้นตัวไหนเอาตามสเปค เพราะฉะนั้นอาจจะมีตรงกันบ้าง อาจจะมี ขัดแย้งกันบ้างโดยเฉพาะใครที่อยู่ในคอร์ส วี ไอ พี เนี่ยจะรู้ดีเลยว่า ไอ้ตัวนี้อาจารย์ออฟไม่เอาแต่อาจารย์พืชเสือกเอามาเล่น <laughs> เออแต่เราจะมีเหตุผลให้ทั้งหมดเนาะอืมแล้วก็เดี๋ยว วี ไอ พี เนี่ยเตรียมเตรียมฟังนะครับ ใครที่ลงนะวันที่สิบสี่นี้เดี๋ยวผมพาแกะผมพาแกะทีละแท่งเลย ว่าเอ้ยอันนี้ น่าสนไหมควรซื้อซื้อแท่งไหนทำนองนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูนะ ดูมั่นใจมากๆอืมแต่ทุกครั้งจะพูดเร็วไม่ได้อธิบายเลยฮะ ฮะเหรอไม่ได้อธิบายเลยเหรอฮะ หรือว่ามันเพราะเป็นการพักตัวโซนบนครับ หรือ ดูด้วยประสบการณ์ ทุนประมาณหกบาท แต่ทยอยขายไปเหลือไม่เยอะแล้ว หรือทำไมมันเหลือเยอะจังเลยวะ เหตุผลหนึ่งคือทะลุไฮเดิมที่ไม่เคยผ่านมา จริงๆการอธิบายหุ้นทุกครั้งเลยนะฮะ เราไม่เคยพูด แต่ผมผมกล้ากล้ายืนยันเลยนะครับว่าผมไม่เคยพูดแค่ชื่อหุ้น แล้วก็บอกว่า อ๋ออย่างนี้ ซื้อได้เลยครับ ขึ้นต่อแน่นอน แต่เราจะอธิบายมันไว้ว่ามันคือทรงอะไร นะครับ แนวรับแนวต้านมันอยู่ตรงไหน แต่ถ้าถ้าไม่ลืมอ่ะอาจจะอาจจะลืมแนวรับหรือว่าลืมแนวต้านแต่ไม่เคยแบบว่า พูดเร็วมากไม่ได้ไม่ได้อธิบายเลยเนี่ยผมคิดว่าไม่น่าจะใช่นะอืมอ่ะ ส่วนไว้อ่ะเรามาดู ไว้เนี่ยนะฮะ อย่างแรกเลยนะครับ ก่อนที่มันจะเบรกต้านเนี่ยมันย่อก่อน อันนี้เคยสอนไปแล้วผมไม่แน่ใจนะว่า ผมสอนใน วี พี รุ่นที่สามหรือว่ารุ่นที่สี่นะครับ น่าจะเป็นรุ่นที่สี่ Price Pattern ก่อนที่มันจะเบรกเนี่ย ก่อนที่มันจะเบรกมันมีการย่อ อ่าถ้าเกิดอ่าน ใครอ่านออกนะว่ามันมีการย่อก่อนที่ก่อนที่มันจะชนแนวต้านอ่ะเอางี้ เป็นลักษณะของหุ้นที่เบรกแนวต้านแน่นอน นะครับ ซึ่งมันก็เบรกจริงๆ แล้วพอเบรกมาแล้ว เบรกมาแล้ว การเกิดแท่งลักษณะอย่างนี้นะครับ เห็นไหมการเกิดแท่งแดงเนี่ย ตำแหน่งของแท่งเนี่ยทั้งแท่งเนี่ยมันเหนือกว่าแท่งเขียวก่อนหน้า เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นผมไม่สนใจสี อืม แท่งถัดมาคือแท่งเขียว ก็เหนือกว่าแท่งแดงก่อนหน้า ผมก็ไม่ได้สนใจสีมันจะอะไรก็ช่างแต่ราคามันดีกว่า แท่งนี้แท่งนี้ไม่ได้มีความเสียหายอะไร ตำแหน่งเกิดในจุดที่ค่อนข้างดี แบบเนี้ยอย่าเรียกว่าพักโซนบนเลย <laughs> มันเหินขึ้น <laughs> มันไม่รู้จะว่ายังไงมันเหินอย่างเดียวเลยเนี่ยนะฮะแล้วก็แต่ละจุดเนี่ยการเกิดเนี่ยถือว่าเกิดในตำแหน่งที่ดีมากๆไม่มีตัวไหนที่เกิดการเสียทรงเลย ไม่มีเลย แต่ว่ามันจะไปต่อตลอดเลยไหมนะครับไปจนถึงสิบบาทเลยอะไรไหมคิดว่าไม่ถึงนะครับมันก็จะไปตามกรอบแนวต้านของมันซึ่ง เนี่ย โซนนี้เดี๋ยวมันก็ชนแล้วนะครับ เจ็ดจุดห้า เนี่ยเดี๋ยวมันก็ชนละก็จะมีการย่อ ทีนี้พอมีการย่อเราก็เดี๋ยวก็มาตามเช็คครับว่าจะเป็นการย่อเพื่อขึ้นหรือจะยังไงก็ต้องอ่านไปทีละแท่ง แต่ตรงเนี้ย คือ ยังไงก็ไปต่อนะแต่ก็ต้องกาง stop loss ไว้ อย่างราคาปัจจุบันนะครับ stop loss ของไว้เนี่ยก็จะอยู่ที่ เจ็ดจุดสองศูนย์ ไม่หลุดไม่ขาย แต่ถ้าหลุดก็ ปล่อยไปนะหรือรันมาอย่างเขาบอกทุนหกบาทตำแหน่งทุนหกบาทเนี่ยตรงเนี้ย ถือว่าซื้อได้ค่อนข้างดีนะครับถ้าเป็นผมผมก็คงซื้อไม่ได้หกบาทผมคงซื้อได้ราคาหกบาทสามสิบห้า มันเป็นชุดของการกลับตัวเนาะอืม แล้วก็รันมา การที่จะขายไป นะครับชนต้านแบ่งขายขึ้นแบ่งขายไม่ใช่เรื่องที่ผิด เป็นเรื่องที่ทำได้แล้วก็เป็นเรื่องที่เราแนะนำด้วยว่า ควรที่จะแบ่งขายนะครับ กำขี้ก็ดีกว่ากำตดนะครับก็มันจะไหลขึ้นก็ไม่ไม่ต้องไปเสียดายอะไร เพราะว่าเรากำไรอยู่แล้ว เนาะโอเคแต่ถ้าเราให้เหตุผลสั้นเนี่ยก็อาจจะขออภัยนะเพราะว่าในในหนึ่งคลิปเนี่ยมันมีหุ้น ค่อนข้างเยอะนะครับทีม G เป็นต้นเทรนไหมครับไม่มีของ ยังไม่เป็นต้นเทรนครับ ยังไม่มีการกลับตัว เอ ดับเบิลยู ซี ไปต่อได้แค่ไหน <laughs> ใครจะไปรู้เนาะทุนอยู่ที่ สามจุดห้าเจ็ด เอ ดับเบิลยู ซี อ๋อ น่าจะ น่าจะตึงๆแล้วนะฮะเพราะว่ามันยังไม่กลับตัวนะครับ เอ ดับเบิลยู ซี เออการชนต้านนี้ก็ถือว่าตึงแล้ว พี ที ยังไปต่อหรือเปล่ามันไปเหรอฮะพี่ พี ที ที เนี่ยมัน มันจะไปต่อทางไหนล่ะครับมันมันเป็นขาลงนะฮะ <laughs> คำว่าไปต่อนี่มันต้องไปทางทิศเดิมใช่ไหมฮะก็คือลงต่อนะครับสำหรับ พี ที ที รบกวนสอบถาม บี เอ จบรอบยัง บี เอ บี เอ ผมมอง ยังเป็นการสะสมได้เพราะมันมันยังไม่เกิดซิกแซกนะครับ ถ้าหลุด ยี่สิบจุดยี่สิบ นะ ยี่สิบจุดสอง เนี่ยก็ ก็จะหมดขาขึ้นรอบนี้นะฮะ วี จี ไอ เป้าถึงสองบาทไหมครับนี่ไง <laughs> ถ้าดูรายการเรามาตลอดเนี่ยเราจะบอกว่าบาทแปดสิบถูกไหมพูดมานานแล้วนะครับน่าจะประมาณอาทิตย์หนึ่งอืม ส่วนสองบาทคิดว่ายังพอเป็นไปได้แต่ยังไงก็ตามให้ take profit ก่อนนะครับบอกว่าเข้าที่แนวรับหนึ่งจุดควรเข้านานแล้วเออ วี จี ไอ อ่ะควรเข้านานแล้วนะฮะ plus ลงมาเยอะยังเป็นขาขึ้นไหม หรือหลุดโลโอเค ถ้าลงมาเยอะนี่ก็ไม่น่าจะค่ายขาขึ้นนะฮะ <laughs> โอ้ย จะเปรียบเทียบยังไงดีวะ จะเปรียบเทียบยังไงดีครับ ราคาเนี้ยหกบาทห้าสิบห้าคุณคิดว่ามันเป็นขาขึ้นปะ คุณอ่ะถามจากใจเลยอ่ะจากใจเลยฮะตำแหน่งนี้เลยนะ หกจุดห้าห้าคิดว่ามันเป็นขาขึ้นไหมฮะ เอาต่ำสุดในกรอบเนี่ยประมาณ ห้าจุดเจ็ด เออถ้าแบบโซนราคาชนกันเยอะๆนะก็ประมาณ หกจุดสาม ราคาปัจจุบัน หกจุดห้าห้า สูงสุด เก้าจุดแปดอ่ะคุณคิดว่ามันเป็นขาขึ้นปะ เฮ้ยเปิดกราฟรู้อยู่แล้ว รู้อยู่แล้วนะครับ โอเค อ่ะหมดแล้ว สำหรับในคลิปนี้ ก็ก่อนจากกันไปนะครับเรามีคอนเทนต์พิเศษนะครับ ลงให้ทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์อาทิตย์ถึงจันทร์เจ็ดวันต่อสัปดาห์สามสิบเอ็ดวันต่อเดือนนะครับ สามารถกดปุ่มสมัครสมาชิกเพื่อรับคอนเทนต์พิเศษจากผมและอาจารย์ออฟได้ ใครที่สนใจสามารถ สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับที่ ไลน์ at Money Hero สำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ